กัดนะ ครับ ซ้ำไหม กัด ตึง ตึงอยู่ ไม่อยู่ มุมมองผมนี่คือตกได้หมดนะเนี่ย มันมีตัวหมดอ่ะเนี่ยกิน นะคลุกดินไปแล้วนะ สวัสดีนะครับนานาก็อยู่กับผมนะครับ Tananuruk Street Fishing ครับกับผมวันนี้ก็มีภารกิจนะฮะมาหาปลาคลองแถวลาดกระบังนะครับ ซึ่งว่าผมก็ มาพักผ่อนนั่นแหละมาพักผ่อนแหละนะก็เป็นสถานที่ที่ว่าพักผ่อนนะมาเช่าโรงแรมนอนสักคืนนึงนะอยู่แต่ติดแถวนี้นะครับ ก็หลังๆเนี้ยมันจะเป็นคลองวัดปลูกนะครับคลองวัดปลูกซึ่งมันก็จะมีนะครับ คลองนะคลองลาดกระบังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมติดตามให้กำลังใจ ช่อง Tananuruk Street Fishing ด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe ด้วย โอเค ลุย ค่อนข้างที่จะไกลนะ หมายค่อนข้างที่จะไกล เมื่อไกลก็คือยาก คำว่ายากกับคำว่าไกลก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ไกลสำหรับผมก็คือยากนะ ปลานิลลามเอ้ยไม่ใช่ปลาช่อน ปลานิลเนี่ย ช่อนไม่มีอะ จะมุมไหนนะที่จะได้ปลานะแล้วก็ลองดู พยายามหามุมอยู่นะมุมที่ว่าน่าจะมีปลาช่อนที่พี่ตีอยู่เนี่ย เดี๋ยวขอมุมนู้นนิดนึงลงไปตีมุมนู้น เรื่องหาหมายเป็นเรื่องสนุกเอ้ยเป็นเรื่องตลกนะครับ กัด ไม่ติดมันกัดนะมันกัดนะ มันกัดมันกัดไม่ติดกัดละคาย ลายมากนะ มีใจ กัดนะ โอ้ยไม่อยู่โห โอ้ยนี่เดียวเอง มันพาเข้ากอนะ โอ้มีตัวนะ ขับมาออกมาโฉบเลย จุดตรงนี้ ผม นะครับก็อยู่กับผมนะครับน้าเนยอีกครั้งนะครับก็นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับเมื่อวานก็ไปตกตอนเย็นมานะครับตอนนี้ก็อยู่กับหมายใหม่นะครับหมายทับช้างนะครับก็จะเป็นคลิปวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะฮะก็เดี๋ยวลองหาตัวกันว่าเช้านี้จะเจอไหมมีเวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งจัดไปเป็นกำลังใจให้ช่องผมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมโอเคเจอกันลุยเลย วันนี้ชุดอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ Daiwa Blazon นะครับ weight 5-12 ปอนด์ครับ6ฟุต7 2ท่อนนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น Daiwa Alpha Air นะครับหมุนซ้ายรอบ7นะร้านกาแฟไม่เปิด นะครับผม ก็สำหรับตอนนี้คือทางสะพานปูนมันเสร็จแล้วนะเราก็สามารถที่จะนะครับ เราก็สามารถที่จะ เดินไปได้นะครับเดินไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาเดินให้ดูนะครับว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ นี่แอร์ลิงก็จะมาแบบเนี้ย <laughs> อยู่ติดแอร์ลิงทับช้างเลยนะเหมือนเดิมนะใครมาก็ สามารถมาลงได้นะตรงนี้นะ พยายามตีให้ไม่ฟู่นะเพราะว่าฟู่เยอะๆนี่เราเสียเวลาในการตีนะครับ ตีเรื่อยๆนะ ผมกอยับเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะ ถ้าคนมีเวลาค่อยๆกอมานะครับ แต่สำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาผมก็กอยับแทงช่องละครั้งพอ นะครับ ช่องละครั้งให้หมดสิทธิ์นะครับ หมดสิทธิ์ก็หมายถึงว่าช่องเดียวพอตีช่องละทีช่องละทีนะตีไม่ละเอียดนะครับวันนี้ขอตีไม่ละเอียดนะ ปกติผมเป็นคนตีละเอียดครับแต่วันนี้จะขอตีไม่ละเอียดนะครับเพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวแม่จะต้องเดินทางไปไหนต่อมาครอบครัวนะครับ เที่ยวมันหยุดยาวนะ ถ้าเรารู้สึกมันไม่โอเคแล้วก็ ถ้าเรารู้สึกมันมีตัวก็ไม่มีตัว ไม่ต้องไปฝืนมัน เอ้าพันปลายอ่ะเดี๋ยวหยุดคลิปก่อน ช่อนเฝ้าเสานะเคยได้ยินตำนานช่อนเฝ้าเสาปะ ตำนานช่อนเฝ้าเสานะ <laughs> จะเป็นตำนานจริงไหมนะขอดูนะ นี่เข้าไม่ได้นะตีเข้าไปไม่ได้นะ ค่อนข้างตียากนะครับ ตำนานช่อนเฝ้าเสานะ หมายถึงช่อนมันจะชอบนอนในเสาครับ ตีเนียนๆนะ ไม่เอาไม่มีนะ ยาก อันไหนยากก็ไม่เอานะครับ หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดินไปอีกฝั่งนึงครับ อีกฝั่งเดินไปอีกฝั่งนะครับฝั่งนี้หมดแล้วนะครับ มีโอกาสได้ลุ้นแล้วมั้ง เหมือนจะหมดแล้วนะครับ เฮ้ยสักหน่อยก็ได้นะ ถ้าเราฝั่งนี้นะจะถอดใจแล้วนะ มีสองฝั่งนะครับเดี๋ยวเดินไปอีกฝั่งหนึ่งก็จบ ส่งสเกลหน้าก่อนนะก่อนเดิน สเกลหน้าลุย จิ้มเหมือนไปช่อนนะ แต่ปัญหาก็ไม่กัดไง กัด อุ้ย กัดแล้วทำไมมันกัดเล่นๆอย่างนั้นนะ วัดไม่ทันนะ มันกัดแล้วมันไม่นิ่งนะผมตกใจนะเดี๋ยวใหม่นะ อ๋อมันกัดโดนตะเบ็ดนิดนึงนะครับ ไม่น่ากัดแล้วล่ะอย่างนั้นนะ กัดโดนตะเบ็ดนิดนึงนะครับ ซ้ำไหม กัด ตึง ตึงอยู่ ถ้ามาเต็มแรงแล้วครับไม่ติดนะ เต็มแรงนะเต็มแรงนะ กัด2ที3ทีนะ ว่าจะมาถึงก็มาไม่ถึงสักทีนะ หลุดไปได้ครับเมื่อกี้ หลุด1ตัวนะครับ ช่อนน้อยนะ วัดเต็มแรงไม่ติด ต้องลากต่ำๆแบบนี้นะสำหรับปลาช่อนนะ กัด2ครั้งนะให้โอกาสว่า2ครั้งวัดไม่ติดนะครับ ตัวเมื่อสักครู่นะ มันไม่ติดนะ มันไม่ติดคือไม่ติดนะครับมันตัวน้อยนะครับ มันกัดเล่นเป็นเด็กอ่ะ ดูจะฟิวประกาศก็รู้นะมันกัดเล่นนะ กัด ไม่อยู่แล้ว กัด ไม่อยู่แล้ว กัด ไม่อยู่แล้ว อยู่เฉย หนึ่งแต้มเรียบร้อยว่าแล้วอยู่จริง โอเค <laughs> หนึ่งแต้มนะได้แต้มนะครับได้แต้มนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ไซส์ประมาณนี้ ไซส์ลูกปลานะปลาป๊อกนะ ผมมีมือเดียวนะให้ทุกท่านดูอย่างนี้นะ ไซส์ลูกปลาปล่อยนะตัวนี้ไซส์ขีดเยี่ยมเลยนะ โอเคเจอกันใหม่หนูขอบคุณที่มา โอเค หนึ่งแต้มนะครับอันนี้ <laughs> ได้แต้มแล้ว ก็สำหรับตัวเมื่อกี้ก็คือมันกินแล้วมันนิ่งเลยนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแบบ มันอยู่หรือเปล่านะเขาเรียกเสียงวัดนะครับ แต่กินแล้วนิ่งโป๊ะเลยนะ กินแล้วเหมือนว่าไม่เอาอะไรอ่ะเป็นปลาช่อนนอนผมบอกแล้วปลาช่อนขี้เกียจนะ มันกินแล้วมันก็จะอารมณ์ feel ประมาณนี้นะครับกินแล้วนอนประมาณนี้ พวกเวิร์กเนี่ยตกได้หมดนะพวกเวิร์กที่มีแบบอย่างเงี้ย มุมมองผมนี่คือตกได้หมดนะเนี่ย มันมีตัวหมดอ่ะเนี่ยกินละ ไม่ใช่ละ ติดถุงแล้วครับอย่างนี้ ปลาไม่อยู่เลย ต้องลงไปนะอย่างนี้ โถ่ลายกัดตัวนี้คือการ pitching นะครับ rolling นี้ค่อนข้างจะติดราวสะพานพวกนี้นะครับ rolling อาจจะยากนะ pitching เอาหาตัวน่าจะง่ายกว่านะครับ
ได้ไหมครับ
ในตัวหนึ่งตัวน้อยปล่อยไปนะ นอนตามชายคลองเนี่ยปลาช่อน
น้องอยากเห็นปลา
อ๋อทำไก่เหรอ
ครับ เมื่อวานเนี่ยหมูเต็มเลย
แต่ว่ามีคนเข้ามากันเหรอ
เขาได้เยอะอยู่
นั่นน่ะน่าจะหมดแล้วเหลือตัวน้อยเนี่ย <laughs> ลูกปลาลูกปลา ปลาจับคู่นะครับช่วงนี้นะไม่ค่อยจะ กินเหยื่อเท่าไหร่นะ เอา นั่นเป็นไรอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็น อ๋อเป็นแหเป็นแหนะครับ ค่อยๆไปนะ สำหรับหมาแบบนี้นะ เดินเพลินนะสำหรับคลองทับช้างนะครับ ถึงแล้วถึงอีกนะสำหรับผมนะผมให้สโลแกนนี้เลยนะถึงแล้วถึงอีกนะครับ แต่ <laughs> ครั้งที่เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งที่มีมัสยิดฝั่งนี้ อันนี้มันอีกฝั่งหนึ่งนะก็ถือว่าแต่มันก็คลองเดียวกันนะครับ แต่สำหรับผมคือมันก็ถือว่าถึงแล้วถึงอีก แต่ถึงนี่ตัวน้อยเหลือเกินนะตัวที่แล้วตัวไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ ใช่ช่อนปะ ตำนานช่อนเฝ้าเสาปะเนี่ย ใช่ปะตำนานช่อนเฝ้าเสาปะ ไม่มีอ๋อวันเขาลงแห่แล้วเนี่ย เสียงนะ สำหรับผมวันนี้ก็เหลือไซส์บล็อกให้ครับไม่รู้แก๊งไหนนะ กัด กัดเลยนะคุกดินไปเลยนะ พาติดอะไรอ่ะ เรียบร้อย <laughs> คงต้องปิดคลิปบอกลากันแล้วมั้งเนี่ยโอเคครับนะก็คงต้องปิดคลิปบอกลากันเท่านี้นะครับสายขาดขี้เกียจต่อแล้วเดี๋ยววันนี้ผมมีเวลาน้อยนะครับก็มาแค่นี้แหละนะครับสำหรับทับช้างนะครับก็สรุป2วันก็ ไม่ใช่2วันเต็มหรอกนะ มีเวลาน้อยนะครับก็มาเที่ยวกับครอบครัวนะฮะก็จะ ไปหาอะไรกินกันอะไรประมาณนั้นนะที่กรุงเทพนะแล้วก็แวะมาตกนะครับพกเบ็ดมาด้วยนะผมพกเบ็ดมาด้วยนะครับ <laughs> ก็เลยมาตกนะครับก็ไม่เป็นไร1แต้มนะก็ แต้มน้อยนะครับแต่ก็นับเป็นแต้มนะ เล็กใหญ่นับ1แน่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วเดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากนาๆนะครับที่ชอบผลงานนะครับหรืออยากจะให้ผมไปตกคลองไหนก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับผมไม่ค่อยได้มากรุงเทพนะครับหมายถึงว่าคลอง ไม่ค่อยรู้จักนะครับก็ช่วยแนะนำคอมเมนต์ได้นะครับและชวนผมก็ได้นะครับมันผมก็เข้าอยู่ทุกๆเดือนนะครับในกรุงเทพนะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนถึงตรงนี้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมช่อง Tananuruk Street Fishing ไว้ด้วยครับขอบคุณมาก แถวนี้แมวนะใครพกอาหารแมวมาตกปลานะก็ให้เขาด้วยนะ ก็พูดไปนะใครจะพกอาหารแมวมาตกปลาวะ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ